สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณย่าพาชิมนะคะ วันนี้คุณย่าจะมาทำเมนูข้าวผัดค่ะ แต่เป็นข้าวผัดปลาฟูนะคะ อันดับแรกนะคะ เอาปลาย่างค่ะ เป็นปลาอะไรก็ได้นะคะ ย่างแล้วเราก็ ยียีอย่างเงี้ยค่ะ ยีไว้นะคะ ยีเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามานึ่งค่ะ พอนึ่งเสร็จพักไว้ให้เย็นนะคะ ตั้งน้ำมันเลยค่ะ ใส่กระทะทอดค่ะ น้ำมันนะคะ เดี๋ยวพอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็เอาปลาที่เรายีไว้และนึ่งนะคะ เป็นปลาย่างนะคะ ปลาย่างเอาปลาอะไรก็ได้ค่ะ ที่เราชอบนะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมเครื่องแกงน้ำพริกแกงเผ็ดค่ะ ที่คุณย่าเตรียมไว้นะคะ จากนั้นนะคะก็เตรียมเครื่องปรุงก็คือน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ เป็นเครื่องปรุงแล้วก็น้ำปลาค่ะ เป็นน้ำปลาอย่างดีนะคะ คุณย่าให้ดูเลยดีกว่านะคะ ก็มีสตอสดนะคะ นิดหน่อยค่ะ ที่ตามเราชอบเลยค่ะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ เม็ดพริกไทยแตงกวาเตรียมไว้แล้วก็ ใบมะกรูดนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำข้าวผัดปลาฟูกันนะคะ พอน้ำมันร้อนนะคะเราทอดด้วยไฟกลางค่ะ เดี๋ยวของเราจะไหม้ซะหมด อันนี้เป็นหนึ่งคนนะคะที่ปลาเนี่ยค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็ปลาฟู เอาชิ้นปลาที่เราทำไว้นะคะ ใส่ลงไปทอดค่ะ ทอดให้สุกเหลืองเลยนะคะ พอเราปลาเราเหลืองดีแล้วนะคะ เราก็เทออกมาค่ะ พักไว้นะคะ ตั้งกระทะนะคะ เอาน้ำมันที่เราทอดปลานะคะ กลับไป สักนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะนำน้ำพริกแกงค่ะ ใส่ลงไปผัดให้หอม ก็เติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ เป็นน้ำเปล่านะคะ หอมมากๆเลยค่ะ น้ำพริกแกงนะคะ เพราะว่าทำใหม่สดนะคะ ถ้าน้ำมันที่เราใส่ไปน้อยไปก็เติมได้นะคะ ถ้านำข้าวสวยค่ะ ใส่ลงไปผัดค่ะ ส่วนใครที่ชอบผักนะคะ ก็ใส่ลงไปได้นะ น้ำพริกแกงเข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็มาปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ไปค่ะ ตามชอบนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าน้ำพริกแกงนะคะ ใหม่ๆหอมๆแล้วก็ข้าวจานนี้จะอร่อยมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ความเค็มยังไม่ได้นะคะ เราก็เติมน้ำปลาลงไปอีกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำสตอลงไปใส่ค่ะ ลงไปผัดเลยนะคะ มีสตอนะคะที่เราต้องผัดนะคะ ใส่สตอลงไปค่ะ เม็ดพริกไทยค่ะ นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็ฉีกไปเลยค่ะ ใบมะกรูดอ่อนๆนะคะ เราใส่ใบมะกรูดอ่อนค่ะ เพราะฉะนั้นเราล้างแล้วเราก็ดึงอย่างนี้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ ได้เลยนะคะ ปลาฟูที่เราทอดไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เก็บไว้แต่งหน้านิดหน่อยนะคะ แล้วผัดให้เข้ากันค่ะ แค่นี้ละค่ะ ข้าวผัดปลาฟูของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนูง่ายๆแบบนี้นะคะ คนที่ชอบรสจัดจ้านนะคะ เบื่อข้าวผัดแบบเดิมๆ ข้าวผัดจืดๆ รสจืด หรือว่าข้าวผัด ที่ เราก็อยากทานแกงเผ็ดใช่ไหมคะ แต่เราอะ อยู่คนเดียวหรือว่าอยู่คนก็น้อยอะไรเงี้ยค่ะ ทำแบบนี้เลยค่ะ รับรองค่ะว่า อร่อย อร่อยจนจะต้องทำอีกครั้งแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะ ตอนนี้ข้าวผัดปลาฟูของคุณย่าก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ อย่าลืมเอาไปทำตามนะคะ มันอร่อยมากๆเลยค่ะ เม็ดพริกไทยนะคะ ร้อนๆนิดๆนะคะ กรอบๆ พอเม็ดพริกไทยอ่อนเนี่ย มันจะดีต่อสุขภาพเรานะคะ หั่นแตงกวาลงไปหน่อยค่ะ สะตอลงไปนิดนะคะ ถ้าไม่มีนะคะ ใช้ถั่วฝักยาวแทนก็ได้นะคะ หรือจะเป็นมะเขือพวงก็ได้ค่ะ แต่คุณย่าแนะนำว่า ต้องทำให้ได้นะคะ ข้าวผัดจานนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์ให้คุณย่าด้วยนะคะ ดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ